อ้าวว่าไงอ้าว
หนูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะหลวงตาเพราะว่าหนูก็เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มได้ จะว่าถึงปีก็ไม่ถึงอะไปแค่ประมาณสัก 2-3 ครั้งที่เจ๊เขาจัดค่ะ หนูก็เลยยังไม่เข้าใจเท่าไหร่หนูก็อยู่ในขั้นพื้นฐานอยู่ค่ะอยู่ในช่วงที่ว่า นั่งภาวนายังไงให้จิตไม่ส่งออกเยอะ ไม่ส่งออกกลับบ้านให้อยู่ตรงเนี้ยให้อยู่ตรงปัจจุบัน ได้ยินเสียงอะไรก็รู้อะค่ะ ก็ยังได้ไม่เยอะค่ะ ก็ถ้า นั่งนานๆไปรู้สึกง่วงนอนก็จะไปเดินจงกรมแค่นั้นเองค่ะ ก็ได้แค่นี้เองค่ะ
อืม
ขอโอกาสนะคะ คือหมายถึง คือจริงๆแล้วอยากจะคุยกันก่อนว่าคล้ายๆว่า เรารู้ไหมว่าเราปฏิบัติ ทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อพ้นทุกข์ค่ะ เพื่อใจที่สงบ ร่มเย็นมากขึ้น ไม่ฟุ้งซ่านค่ะ
ก็คือเหมือนกับรู้สึกว่า ความรู้สึกว่ามีเรา รู้สึกทุกข์อย่างนี้ไหมคะทุกข์กับอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทุกข์ความทุกข์ของโยมก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่แบบว่า ภาระหน้าที่ ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียว ค่ะ ก็คิดบ้างแต่ก็มาทำตรงนี้ก็ปล่อยวางได้ก็เย็นลงบ้างค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าภาระหน้าที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ยังไงคะ
ก็ ก็ คิดว่าลูกน้องจะทำงานดีไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะทำได้ตามที่เราคิดไหม ก็คิดไปค่ะ
ก็คือ เหมือนกับแต่ว่าเราคิดว่าการมาปฏิบัติธรรม มันจะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ยังไงคะ
ก็ช่วยให้แบบให้เราจากใจร้อนก็อาจจะทำให้เราเย็นลงมีสติมากขึ้น คิดได้มากขึ้น เพื่อที่จะแบบเอาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเมื่อตอนที่เราอยู่ ไม่ได้อยู่วัดค่ะ
แล้ว สติในที่นี้พี่เข้าใจว่ายังไงคะ
ก็ให้รู้ ให้รู้อยู่ตลอดเวลาว่าเราคิดอะไรทำอะไรถ้าสมมติว่าเราคิดฟุ้งซ่านก็ให้ดึงสติกลับมาว่าเราต้อง ไม่ฟุ้งซ่านนะให้อยู่กับปัจจุบันค่ะ
แล้วเข้าใจสังขารปรุงแต่งไหมคะสังขารปรุงแต่งในใจอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เข้าใจค่ะว่า ไม่คิดไปไม่คิดไปก่อนหรือว่าไม่คิดไปอดีตที่ผ่านมาหรือว่าไม่คิดล่วงหน้าคืออนาคตที่จะมาถึงค่ะให้อยู่กับปัจจุบันค่ะ
แล้วความคิดเฉยๆนี่เป็น ความคิดนะคะ มันทำให้ทุกข์ไหมคะรู้สึกว่าความคิดทำให้ทุกข์ไหมคะ
ทุกข์ค่ะ
แล้ว แต่มันมีความคิดที่ทำให้ไม่ทุกข์ด้วยไหมคะ
มีค่ะเราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันค่ะคือไม่คิดไปไกลไม่คิดอยู่แค่ตรงนี้ก็คือไม่คิดว่าว่า เราไม่ส่งจิตกลับบ้านอะไรเงี้ยว่าเราว่าที่บ้านจะเป็นยังไงเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กับปัจจุบันค่ะอยู่แค่สิ่งแวดล้อมแค่ตัวเราค่ะ
ค่ะ ก็ ถ้าเท่าที่ฟังมานะคะก็คือมีความเข้าใจถูกในส่วนหนึ่งอยู่นะคะ ว่าคือยังเข้าใจความคิดปรุงแต่งเนี่ยแต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งคือไม่ใช่ว่าความคิดทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ เกิดความทุกข์ในใจเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ความคิดที่เราต้องใช้ความคิดอยู่แล้วเนี่ยจริงๆอะถ้าเราตั้งใจคิดแล้วไม่ได้คิดอะไรที่ทำให้มันเกิดความทุกข์ความเป็นห่วงความกังวลอะไรพวกนี้ มันไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือคิดได้ เพราะว่าไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยค่ะที่มันเกิดขึ้นมาแล้วหน้าที่ของมันอะหน้าที่หนึ่งก็คือมันทำหน้าที่คิดปรุงแต่ง เป็นปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะทำงานอะไรเนี่ยมันก็คิดวิเคราะห์ไปด้วยวิเคราะห์วันนี้จะทำอันนี้ต้องวางแผนงานใช่ไหมคะ มีลูกน้องต้องจัดการอย่างเงี้ยอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้อันเนี้ยไปในการดำเนินชีวิตเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เวลาที่เราคิดไป คือระหว่างที่การทำงานที่เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะเราบอกว่าเรารู้ว่าอยู่กับปัจจุบันในระหว่างเนี้ย มันจะมีความคิดบางอย่างที่แทรกขึ้นมา ที่คิดว่า อันเนี้ย เราอันเนี้ยของเราแล้วมันเป็นความยึดถือที่เป็นความเข้าใจผิด คิดว่าอันเนี้ยของเราเมื่อไหร่ที่คิดว่ามีเรามีของเราอ่ะอันเนี้ย จะทำให้เกิดความทุกข์
ค่ะ
เสร็จแล้วคราวนี้ก็คือ เวลาปฏิบัติธรรมอ่ะก็แค่เข้าใจธรรมชาติ
ค่ะ
เท่านั้นว่าอ๋อความปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้ความปรุงแต่งอ่ะมันไม่ได้ทำให้ทุกข์หรอกมันปรุงแต่งไปตามจริตนิสัยของเราเหมือนกับว่าแต่ละคนอ่ะมันต่างกันใช่ไหมคะมันจะปรุงมันก็จะปรุงดีบ้างปรุงไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ารู้ไม่เท่าทันแล้วไปยึดถือความคิดพวกเนี้ย ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีคือเชื่อจริงๆจังๆแล้วก็คิดให้เกิดความทุกข์ อย่างเงี้ยเป็นห่วงเป็นกังวล ไม่ทราบมีลูกไหมคะ
มีลูกสาวคนหนึ่งค่ะ
มี สามีมี ค่ะสมมุติว่าเช่นว่า ทำไมวันนี้ลูกยังไม่กลับบ้าน ทำอะไรอยู่ หรือว่าใครจะไปกับใครหรือเปล่า ไปกับแฟนไปกับเพื่อน ไปที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็จะคิดปรุงต่ออันเนี้ยพอคิดแล้วมันทำให้เกิดความกังวลอันเนี้ยคือรู้ไม่เท่าทันตัวความคิด
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมันเรียกว่าคิดที่ทำให้เกิดทุกข์
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ว่านอกจากคิดปรุงแต่งอันเนี้ยมันมีความรู้สึกที่เป็น ความคิดของเรามีลูกของเราเกิดขึ้นมาใน ตอนที่มันปรุงอะค่ะเวลาปรุงก็ปรุงเป็นลูกของเราเอ๊ะลูกเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยพอคิดเรื่องคนอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับเราอะมันไม่ได้ห่วงไม่ได้กังวลถูกไหมมันก็ปรุงปกติแหละคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีของเรา มีห่วงมีกังวลอ่ะอันเนี้ย เรียกว่าเหมือนกับ ความปรุงแต่งมีความยึดถืออยู่ในนั้นอย่างเงี้ยค่ะอันสิ่งเนี้ยทำให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นน่ะ จริงๆการปฏิบัติอ่ะ ไม่ต้องไปพยายามเหมือนกับว่าไม่ จะบอกว่ารูปแบบไม่สำคัญก็ไม่เชิงเพราะว่ารูปแบบอ่ะ ทำให้ช่วยให้เกิดความสงบความตั้งมั่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ความเข้าใจที่ถูกต้องอ่ะจะทำให้การปฏิบัติเป็นการเหมือนกับการเรียนรู้ธรรมชาติมากกว่า ค่ะไม่ใช่ว่าเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าการปฏิบัติธรรมจะให้อะไรกับเรา จะช่วยทำให้เราพ้นทุกข์อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความทุกข์อยู่ในการปฏิบัติธรรมเพราะมันจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่เข้าใจเลย ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นอะไรคือพอดีแม่ชีเป็น <laughs> เป็นเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายมันก็คือเหมือนกับมาเรียนรู้ธรรมชาติของตัวเรานี่แหละ มารู้ว่าเหมือนกับ ไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ความคิดแบบเนี้ยสร้างความกังวลสร้างความน้อยใจเสียใจคือแบบคือปกติแม่ชีก็เป็นพวกคิดลบเป็นส่วนใหญ่ไม่พื้นฐานเป็นคนที่แบบว่า คิดแล้วทำให้ตัวเองทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะก็
ก็ เราก็มารู้เท่าทันว่าอ๋อสิ่งนี้แหละ
กลัว
ที่ทำให้ทุกข์มันเกิดแบบนี้ทุกข์เกิดแบบนี้
ค่ะ
เรียนรู้ทุกข์แล้วก็คือทางพ้นทุกข์ก็คือ ไม่ลงตามไอ้ความคิดปรุงแต่งแบบนี้ไปมันค่อยๆรู้จัก ว่าอ๋อความคิดแบบนี้แหละทำให้เกิดพอมันมีผู้ยึดถือว่าเฮ้ยนี่ลูกเรา ตัวเราของเราสมบัติเรารถเราอะไรอย่างเงี้ยแฟนเราพอมีปรุงอันนี้ขึ้นมาโดยไม่รู้เท่าทันว่าปรุงไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เกิด ความกังวล อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือสร้างทุกข์ในปัจจุบัน อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คือ อยู่กับปัจจุบันจริงๆโดยที่ คือปกติถ้า จะเรียกว่าไงส่วนใหญ่ปฏิบัติธรรมแล้วมัน เข้าไม่ถึงจิตถึงใจอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเป็นสมมุติว่า เดินก็จะมีแต่รูปแบบของการเดินอย่างเงี้ยแต่มันไม่เข้าใจว่าไอ้ระหว่างการเดินมันปรุงอะไรอยู่ในจิตเรามันปรุงอะไรบ้างอย่าง
ใช่ ค่ะ
เงี้ยค่ะพอเข้าถึงใจอ่ะ คือไอ้รูปแบบว่าจะต้องจะเดินหรือจะนั่งจะต้องพองยุบจะต้องดูลมหายใจหรือต้องอะไรเนี่ย คือมันเป็นแค่ตัวช่วยคล้ายๆอย่างนั้นก็ถนัดแบบไหนก็เลือกเอาสักแบบนึงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าเหมือนกับว่า คือจริงๆก็คือให้ อยู่ปกติก็คือสำรวมกายวาจาใจ คล้ายๆอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็แบบว่าไม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์หรืออะไรหรือออกไปเมาส์กับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสำรวมกายวาจาใจก็คือมันจะมีความสงบใจอยู่เพื่อที่จะได้เห็นสังขารปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในใจเวลา อยู่เฉยๆหรือว่าจะอยู่กับลมหายใจหรืออะไรมันก็จะ มีความคิดปรุงขึ้นตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ๋อความคิดแบบนี้เองมันก็เห็นแล้วไม่ได้ติดไปก็เห็นเป็นว่าแค่เป็นสังขารเกิดดับมันปรุงขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็หายไป
ค่ะ
หายไปเป็นไม่มีอะไรอ่ะเป็นความปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เดี๋ยวก็ปรุงเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่แบบหลงไปว่าอ่ะลูกยังไม่กลับบ้านอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้แล้วก็ติดไปแล้วก็เรื่องมันก็ยาว ไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกข์อย่างเงี้ยค่ะก็ คล้ายๆเรียนรู้แบบเนี้ยค่ะว่าทุกข์เกิดจากอะไรทุกข์เกิดจากอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือพระพุทธเจ้าสอน ทุกข์แล้วก็หนทางออกจากทุกข์แล้วก็มาเรียนรู้ธรรมชาติตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นอย่างนี้รู้สึกว่า พอจะการปฏิบัติธรรมพอจะง่ายขึ้นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็แค่นี้ค่ะ
นมัสการพระ หลวงตาค่ะนมัสการหลวงพี่ค่ะ เป็นคนพูดไม่ค่อยจะถูกอะค่ะ ที่แม่ชีพูดถูกใจหมดเลยค่ะ ขอพูดขนาดนี้นะคะ
นมัสการหลวงตาครับ แล้วก็แม่ชีผมม่อนนะครับ ก็ ตอนนี้อย่างที่หลวงตาบอกคืออยาก มาแบบให้รู้ทันอารมณ์ บางครั้ง มันจับอารมณ์ไม่ได้มันหลุดไปกับ เหมือนมีแรงปะทะมาแล้วก็ คือไปตามมันอ่ะมันปะทะมาเราก็ปะทะไป ที่ปัญหาตัวเองที่เกิดตอนนี้คือเขาแรงมาเราแรงไป แต่พอมา ได้ฟังใน YouTube ของหลวงตาที่ติดตามอยู่ก็คือหลายๆท่านหลายๆเคสก็ มันก็คืออยากจะให้รู้ทันอารมณ์และพยายามปล่อยวาง ก็เลยมา <laughs> อยากจะได้ต้องปล่อยวางอยากจะคือให้รู้ทันอารมณ์ปล่อยไปทำธรรมชาติ หนาวร้อนเย็นก็เป็นธรรมชาตินกร้องแล้วก็คือธรรมชาติ อย่างที่ครั้งก่อนเคย แม่ชีเขาเคยสอนผมครับเป็นลูกศิษย์อยู่เคยมาปฏิบัติแล้วก็ท่านก็สอนว่าเหมือนอยากทำตัวให้เป็นกล้องวงจรปิดใช่ไหมคือเพียงแค่เห็น รู้แต่ไม่เข้าไปจัดการไม่เข้าไป จัดการกับมันเพราะมันคือกล้องวงจรปิดใช่ไหมที่แม่ชีเคยบอกครับ ครับสาธุ แล้ววันนี้มาก็คืออยากจะให้รู้ทันอารมณ์ตัวเอง ซึ่งจะเป็นคนอารมณ์ที่รุนแรง เช่นอย่างกับลูกเนี่ย อะไรที่เราบอกอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นแต่ลูกไม่เป็นเราก็คือต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้คือเราถูกคนเดียวเลยลูกไม่ถูก เลยตอนนี้มาพอฟังจาก YouTube ขึ้นมาก็แล้วใช่เนาะเราไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้มันคือธรรมชาติเราเป็นคนผิด เองที่เราไปกะเกณฑ์ครับผมแม่ชีครับ
ค่ะ กราบขอการหลวงตาเจ้าค่ะกราบขอการหลวงปู่นะคะกราบแม่ชีทุกท่านแล้วก็กัลยาณมิตรนะคะ พี่ม่อน
ครับผม
ให้เครดิตเลย <laughs> ว่าเป็น โอเค วันนี้พี่ม่อนตั้งใจมา อยากจะรู้เท่าทันอารมณ์เนาะ
ใช่
เวลาที่มันกระทบแล้วมันแบบ จะทำยังไงดีใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เริ่มต้นด้วยความอยากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถ้ามันเริ่มต้นด้วยความอยากมันก็ทุกข์อ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากจะมาเอาอะไรเพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้เป็นอะไร มันก็มี ตัวตนเนาะ
ใช่ครับมีไป
เป็นตัวเป็นตนอันเนี้ย มันต้อง สงบสงบก่อนตอนเนี้ยมันเหมือนกับ เรากำลังดิ้นรนเพื่อที่จะ ได้อะไรบางอย่างกลับไป
ใช่ครับมันอยากจะให้หลุดพ้นคืออยาก
อยากจะให้หลุดพ้นคือ
จะให้หลุดต้องทำให้ได้
อยากจะให้ตัวเราเนี่ย
ครับ
ทำอะไรสักอย่างแล้วก็จะมีตัวเราอ่ะที่รับผลนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งสัจธรรมความจริงที่ หลวงตาท่านจะสอนอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องเราต้องเหมือนกับ เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการไว้ในใจด้วยอะค่ะเพราะจริงๆแล้วอะ ธรรมชาติที่แท้จริงอะมันไม่ได้มีตัวเรามาตั้งแต่แรก มันเป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นมาว่า ไอความรู้สึกที่มันเป็นเราจริงๆในแต่ละปัจจุบันขณะตรงเนี้ยเราเชื่อมันจริงๆว่าเป็นเราจริงๆที่พอมีอารมณ์หรือภาษามากระทบปุ๊บมันเกิด เป็นความรู้สึกเป็นเวทนาขึ้นมาแล้วมันปรุงขึ้นมา
ครับ
แล้วณขณะนั้นอ่ะพอเราไม่น้อมเอาสัจธรรมความจริงแล้วบวกกับสติที่มันขาดไปอ่ะเราก็จะเหมือนไปงับ มันมีตัวยึดอ่ะเป็นตัวเราจริงๆจังๆขึ้นมาในโมเมนต์นั้นเลยปึ้ง
ครับ
มันก็เลยเป็นตัวเป็นตนมันก็เลยเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา
ใช่ครับคือเหมือนไม่ทันนะครับไปไม่ทันเอ้าทำไมทั้งที่เราก็ปฏิบัติเหมือนเจ๊ตุ๋มจัดทีไรก็เราก็ไปอยากจะได้อยากจะได้กี่ที่ อย่างว่าที่เจอแม่ชี9 วันก็ไป7
ค่ะ
วันก็ไปแต่กลับไปพอกลับถึงบ้านลืมหมดเลย
อ่า
พออะไรมาปะทะลืมหมดเลยเอ้า
อ่า
ทำไมเราโมโหไปกับเขาไปเรียนมาแล้วทำไมเราลืม
ค่ะ ใช่เพราะว่ามันตั้งต้นที่ความมีอะค่ะ เคยฟังไฟเสียงหลวงตาเรื่อง0กับ1ไหม
จะไม่ได้ฟังครับไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังใช่ไหมคะก็คือเหมือนหลวงตาท่านเปรียบเทียบ0กับ1เป็นธรรมชาติ2อย่างอะค่ะ โดยพื้นฐานที่ถ้าเราไม่มาฟังธรรมจากองค์หลวงตาหรือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านไปรู้มาเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีธรรมชาติที่เป็นศูนย์มันเป็นพื้นของทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความไม่มีอะไรไม่ใช่ความไม่มีด้วยมันไม่เคยปรากฏหรือไม่เคยที่จะไปสัมผัสกับสิ่งนั้นได้เพราะมันไม่เคยเกิดไม่เคยดับ แต่มันมีหน้าที่ของมันอยู่คือมันรู้ว่าในความไม่เกิดไม่ดับของธรรมชาติมันเนี่ย มันมีหนึ่ง หนึ่งก็คือความมีที่มันเป็นสิ่งเกิดดับหรือที่หลวงตามักจะใช้คำว่าสังขารปรุงแต่ง ซึ่งสังขารปรุงแต่งทั้งหมดอะค่ะทุกอย่างที่เป็นความมีทั้งหมดเลยที่รู้สึกได้คิดได้นึกได้อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะไปรู้สึกกับมันได้ตรงนั้นน่ะเป็นอีกหนึ่งธรรมชาติ ก็คือเป็นหนึ่ง เนี่ยที่แม่ชีเอามาพูดให้คุณม่อนฟังเอามาพูดให้ทุกคนฟัง
ครับ
ตรงเนี้ยเขาก็เรียกว่าความมีซึ่งในแต่ละปัจจุบันขณะมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่เป็นศูนย์ ต่อให้คุณม่อนนะ จะแบบว่าโอเค รู้ทันอารมณ์ สามารถรู้เท่าทันอารมณ์ได้ คุณม่อนก็ยังเป็น ตัวขณะนั้นที่รู้ทันอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะเรามาเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วไม่เคยมีตัวเรามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ที่เราแสวงหาว่าเราไม่อยากจะทุกข์เราอยากจะรู้เท่าทันอารมณ์เพราะว่าเราเข้าใจผิดว่ามีตัวเราจริงๆที่ทุกข์จริงๆแล้วอยากออกจากอารมณ์นั้นจริงๆแล้วพอเราทำได้เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะทุกข์คับแค้นใจแล้วจะทำยังไงดีหาวิธีทางดิ้นรนไปเรื่อยๆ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 มันก็จะวิ่งเล่นอยู่ใน
ใช่ครับครับ
หนึ่งตลอดเวลาทุกปัจจุบันขณะ มันไม่ได้พ้นไปจากทุกข์จริงๆเพราะมันเหมือนมันเอากำลังเข้าไปหาหนทางอะค่ะ แต่จริงๆเราจะพ้นทุกข์ได้อะด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจว่าสัจธรรมหรือธรรมชาติเนี่ย มันไม่เคยมีตัวเราอยู่จริง แต่ในทุกปัจจุบันขณะไอความรู้สึกที่มันมีตัวเราเป็นตัวเป็นตนอะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ค่ะ มันจะมีลักษณะตัวตนสองแบบเนาะตัวตนแบบที่จับต้องได้ที่มันเป็นกายเราอย่างเงี้ยขันธ์ห้ามันคือการรวมตัวของดินน้ำลมไฟพวกธาตุต่างๆที่มันมารวมกัน แต่ถ้าดูคลิปหนึ่งที่หลวงตามักจะโพสต์บ่อยๆที่มีผู้หญิงนอนอยู่อะค่ะแล้วเราก็ซูมจากผู้หญิงออกไปสู่จักรวาลอะ ผู้หญิงก็จะตัวเล็กลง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 เป็นเหมือนยิ่งกว่าธุลีในจักรวาล
ใช่ครับดู
แต่พอเราซูมผู้หญิงเข้าไปจากลูกตาเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นอะหาตัวตนของผู้หญิงคนนั้นอะก็ปรากฏว่าทุกอย่างมันคือความว่าง แต่เผอิญว่าด้วยลูกตาเราก็จะเห็นว่าทุกคนน่ะมีตัวมีตนมีเป็นก้อนๆแต่ถ้าลองมองย้อนกลับไปคุณม่อนอายุเท่าไหร่คะ
50นะครับ
50เนาะตอนคุณม่อนอายุ25เป็นไงคะ
<laughs> เต็มที่
มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ปล่อย ครับผม
ใช่ก็คือถ้าเราลองพิจารณาตามแล้วลองมองย้อนกลับไปตอน5 ขวบคุณม่อนเป็นยังไงตัวเท่านี้ไหม
ไม่เท่าครับ
ใช่ไหมอ้าวย้อนกลับไปอีก ก่อนที่จะมีคุณม่อน คุณพ่อกับคุณแม่ นะก็ฟิเจอริงกัน โดยการรวมตัวของธาตุเอามารวมตัวกันแล้วพอคุณแม่กินซากพืชซากสัตว์เข้าไปคุณม่อนก็เลยเกิดมาเป็นตัวคุณม่อนอ่ะ อันนี้เราเรียกสมมุติว่าเป็นตัวคุณม่อน
ครับ
เพราะถ้าเราไม่เรียกกันตามสมมุติเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆมันก็คือการรวมตัวกันพอคุณม่อนเกิดมาคุณม่อนกินซากพืชซากสัตว์เข้าไปตัวคุณม่อนก็โตขึ้นโตขึ้นมีประสบการณ์การเรียนรู้การใช้ชีวิตขึ้นมามันก็มีความจำมีความรู้สึกมีความคิดมีอารมณ์ มันก็คือขันธ์ห้าที่มันทำงานรวมกันมาไอ้ก้อนตัวเนี้ยมันเป็นตัวเป็นตนที่เรายึดเป็นจริงเป็นจังเพราะความที่เราไม่รู้ แล้วมันก็ไม่ได้มีใครมาสอนอ่ะมาบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ตัวคุณม่อนนะมันคือการรวมตัวของธาตุสี่อ่ะแล้วก็มีธาตุรู้ที่บวกกับอวิชชา บางคนก็ยึดกายว่าเป็นเราจริงๆเวลาที่เราปวดก็เราปวดจริงๆเราคิดเราก็คิดจริงๆเราจำได้เราปรุงเราก็ปรุงเราปรุงดีเราปรุงชั่ว อันนี้เป็นลักษณะตัวตนที่เป็นก้อนเนาะที่มีความเข้าใจผิด
ครับ ครับ
อีกอันนึงที่มันเป็นตัวเป็นตนที่เป็นความรู้สึกที่เป็นเราที่เป็นนามธรรมที่มันจับต้องไม่ได้อะ มันจะเกิดขึ้นมาในแต่ละปัจจุบันขณะคือสมมุติต่อให้ตัวคุณม่อนไม่ได้รู้สึกกายจริงๆอ่ะแต่ในความรู้สึกของใจลึกๆอ่ะมันจะรู้สึกว่า เราเป็นคนคิดอะ ความรู้สึกนี้มันเป็นเราจริงๆมันเป็นความรู้สึกอะ
ครับ
ไอความปรุงแต่งตรงเนี้ยที่มันเป็นความเข้าใจผิดในปัจจุบันเลยแล้วก็ยึดเอาความรู้สึกเนี้ยเป็นตัวเป็นตนจริงๆมันก็เลยสร้างเป็นความยึดพอยึดแล้วเป็นยังไงอะมันก็ทุกข์ มันก็ทุกข์เลยให้เห็นในปัจจุบันขณะเลย
นี่ต้องปล่อยวางนี่ใช่ไหมครับปล่อยง่ายหมด
จริงๆเรื่องของการปล่อยวางหรือปล่อยไปให้หมดเลยอะ ถ้าเราเอาสัจธรรมมาน้อมไว้ในใจตลอดเวลาแล้วเราก็เห็นความจริงเราเรียนรู้ความจริงไปในแต่ละปัจจุบันเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะธรรมะมันมีให้เราเรียนรู้ในปัจจุบันแล้วเมื่อกี้พี่ตุ๋มบอกว่าหลวงตาเทศว่านิพพานมีในปัจจุบันถูกไหมคะก็แสดงว่าธาตุรู้อ่ะ มันมีอยู่แล้วมันไม่เคยหายไปไหน
ครับ
นิพพานก็มีอยู่แล้วไม่เคยหายไปไหน แล้วนิพพานมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอสังขารปรุงแต่งอ่ะที่มันเป็นสิ่งเกิดดับเกิดดับที่เป็นขันธ์ห้าไม่ว่าจะเป็นกายหรือใจ รูปหรือนามอย่างเงี้ยค่ะคือก็ปล่อยให้ไอสังขารปรุงแต่งเกิดดับที่เป็นธรรมชาติตรงเนี้ยเขาก็เกิดดับของเขาไป มันจะอยู่คู่กันอยู่แล้ว ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมตรงเนี้ยแล้วน้อมมาไว้ในทุกๆขณะขณะก็คือเราก็จะมี เขาเรียกว่าไงเราไม่ต้องเหมือนกับไปปล่อยวางหรือไปดิ้นรนหรือไปอะไร
ครับ
แต่ให้เห็นว่าไอ้ตัวที่จะไปปล่อยวางไอ้ตัวที่จะไปดิ้นรนในปัจจุบันขณะนั้นอ่ะมันก็คือเลขหนึ่ง
อ๋อ
ที่มันเกิดอยู่ในเลขศูนย์
ครับครับ สาธุ ครับผมครับพอเข้าใจครับ
ถ้าเข้าใจไหนลองพูดกลับมาให้แม่ชีฟัง
<laughs> จะ พยายาม เหมือนว่า เราแบบเจ็บอย่างที่ไม่ชี้ว่าคือเจ็บมันคืออารมณ์ปล่อยมันอยากจะปล่อยมันคือกระทบมาก็ช่างมันปวดก็ปวดไปปล่อยมัน ใช่ไหมฮะร้อนก็คือเดี๋ยวมันก็ต้องเย็นปล่อยมันไปช่างมัน ทุกอย่างน้องๆใช่ทางนี้ไหมครับคือปล่อยทุกอย่างคือช่างมัน มันเป็นคือเหมือนขันธ์ทั้งห้าปล่อยมันมีเจ็บร้อนหนาวอะไรเย็นก็ช่างมัน เดี๋ยวมันก็กลับมา ของมันเองเป็นธรรมชาติ ทำนองนี้ไหมครับ เหมือนที่ไม่เชื่อเคยบอกธรรมะคือธรรมชาติ ไม่เชื่อในพระธรรม
ใช่ค่ะธรรมะคือธรรมชาติ
ผมว่าตามแม่ชีมาเลยแหละธรรมะคือธรรมชาติ
ช่างมันในที่นี้เป็นเหมือนกับไม่สนใจมันแต่ไม่รับรู้มันกับ ช่างมันปล่อยวางโดยยอมรับด้วยใจตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นต้องดับไปเป็นธรรมดาท่ามกลางความไม่เกิดไม่ดับ
ครับ ดับไป ครับ
ในความช่างมันตรงนั้นมันจะมีภาษาบางอย่างที่ ที่มันจะแอบแฝงไปด้วย
ใช่ครับก็มีนิด
ผู้ได้รับผลประโยชน์ว่าช่างมันเราจะได้ไม่ทุกข์
ครับใช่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 
กับใจมันยอมรับจริงๆมันไม่มานั่งบอกหรอกว่าแบบช่างมันหรือไม่ช่างมันจะปล่อยหรือไม่ปล่อย
แต่ โทษนะครับไม่ชีแต่บางครั้งมันก็มีไม่ช่างมันเหมือนกันเฮ้ยสักนิดหนึ่งเหมือนมีตัวตนอยู่เหมือนกันครับ
ในเมื่อถ้าเมื่อตะกี้คุณม่อนบอกว่าบางทีมันก็ไม่ช่างมัน
ครับผม
ไอ้ความไม่ช่างมันตรงนั้นอ่ะคุณม่อนรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ช่างมัน
นั่นน่ะสิ
ก็แสดงว่าความไม่ช่างมันมันคืออะไร
ครับพูดขึ้นมา
มันคือหนึ่งถูกไหมคะ
หนึ่งครับคือหนึ่งครับ
ต่อให้จะช่างมันหรือไม่ช่างมันจะมีเราหรือไม่มีเราในความรู้สึกนั้นน่ะธรรมชาติอ่ะ เขาก็จะยังดำเนินไปแบบสองสิ่งคู่กันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อครับ สาธุครับสาธุ
ค่ะ